สวัสดีครับ พบกับ KruKrit สอนแบบฝึกเลขป หนึ่ง คำชี้แจง วิดีโอคลิปนี้จัดทำเพื่อช่วยเหลือผู้ปกครองสอนเด็กทำแบบฝึกหัด ห้ามลอกโดยไม่คิด แต่ต้องเรียนรู้พร้อมทำแบบฝึกหัดไปด้วยกัน ครูเป็นกำลังใจให้ผู้ปกครองและเด็กทุกคนครับ แบบฝึกหัด ห้าจุดหนึ่งสอง โจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหาการลบ หน้า หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า หนึ่งร้อยห้าสิบ และ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ข้อหนึ่ง แก้โจทย์ปัญหา หนึ่งจุดหนึ่ง จอยเก็บมะม่วงได้ สิบสอง ผล หลัง สิบสอง ผลเด็กๆ อย่าลืมนะครับ ใส่เครื่องหมายขีด เป็นสิ่งที่โจทย์บอก หมายเลข หนึ่ง โจ้เก็บมะม่วงได้มากกว่าจอย แปด ผล หลัง แปด ผลใส่เครื่องหมายขีด เป็นสิ่งที่โจทย์บอก สอง โจ้เก็บมะม่วงได้กี่ผล เป็นสิ่งที่โจทย์ถามใส่หมายเลข สาม ลงไปด้วยนะครับ เราทราบได้อย่างไรว่านี่คือโจทย์ถาม สังเกตจากคำว่ากี่ ถูกไหมครับ ดังนั้นโจทย์ถามจะเป็นหมายเลข สาม ซึ่งเขาเขียนให้แล้ว คือคำว่าโจ้เก็บมะม่วงได้กี่ผล โจทย์บอกมีอยู่สองส่วนถูกไหมครับ บอกหนึ่ง จอยเก็บมะม่วงได้กี่ผลนะครับ สิบสอง ผลถูกไหมครับ โจ้เก็บมะม่วงได้มากกว่าจอยเป็นบอก สอง กี่ผลนะครับ แปด ผล ประโยคสัญลักษณ์ข้อนี้เราจะคิดอย่างไรนะครับ เด็กๆสังเกตนะครับว่าในส่วนที่สาม โจ้เก็บมะม่วงได้กี่ผลไม่มีคำค้นสำคัญอยู่ใช่ไหมครับ ปรากฏว่าคำค้นสำคัญที่จะบอกให้ทราบว่าคิดบวกหรือลบนั้นไปอยู่ในส่วนที่สอง คือคำว่ามากกว่า เด็กๆสังเกตนะครับ ถ้ามีคำค้นสำคัญอยู่ในส่วนที่สองเนี่ยมันมีลักษณะเป็นการบอกใบ้นะครับ เป็นคำใบ้ให้ทราบ ดังนั้นเด็กๆจะต้องวิเคราะห์โจทย์ปัญหาแบบนี้ให้ดีๆนะครับ ในส่วนที่หนึ่งจอยเก็บมะม่วงได้ สิบสอง ผล โจ้เก็บมะม่วงมากกว่าจอย เด็กๆต้องสมมุติบทบาทตัวเองให้เป็นใครคนใดคนหนึ่งนะครับ ถ้าเราเป็นจอย เราเก็บมะม่วงได้ สิบสอง ในขณะที่โจ้เก็บได้มากกว่าเรา คำถามถามว่าโจ้เก็บมะม่วงได้เท่าไหร่ แปลว่าโจ้ก็ต้องมีมะม่วงที่เพิ่มขึ้นถูกไหมครับ แต่ถ้าเราสมมุติบทบาทตัวเราเป็นโจ้ เราเก็บมะม่วงได้กว่าจอยในขณะที่จอยเก็บได้สิบสองแปลว่ามะม่วงของเราก็ต้องมากกว่าสิบสองถูกไหมครับดังนั้นวิธีคิดแบบนี้เด็กๆต้องคิดตามความเป็นจริงนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อโจ้เก็บมะม่วงได้มากกว่าจอยต้องคิดบวกนะครับ ดังนั้นข้อนี้สร้างประโยคสัญลักษณ์ ว่าสิบสองบวก แปดเท่ากับ เท่าไหร่หรือเท่ากับช่องสี่เหลี่ยม นะครับอ่ะ อย่างนี้ก็จะง่ายขึ้นละนะคราวนี้เราก็เอาเลขอะไรไว้ในใจนะครับเอาสิบสองไว้ในใจชูมือขึ้นมาอีกแปดนับต่อจากสิบสองเป็น สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบเพราะฉะนั้นโจ้เก็บมะม่วงได้ยี่สิบ ผล นะครับอย่าลืมในช่องตอบตอบเขียนคำตอบด้วยเลขไทยเท่านั้น ไปทำข้อ หนึ่งจุดสอง กันนะครับ แม่ปลูกตะไคร้สิบสามกอหลังสิบสามกอใส่เครื่องหมายขีด เป็นส่วนที่หนึ่งหรือบอกหนึ่ง ปลูกข่าน้อยกว่าตะไคร้สี่กอใส่เครื่องหมายขีดแบ่งไว้เป็นส่วนที่สองหรือบอกสองเป็นสิ่งที่โจทย์บอกมาส่วนที่หนึ่งและส่วนที่สอง และ ส่วนที่สามแม่ปลูกข่ากี่กอจัดเป็นส่วนไหนของโจทย์ปัญหานะครับเด็กๆมีคำว่ากี่แปลว่าเป็นส่วนที่โจทย์ถามถูกไหมครับดังนั้นในส่วนที่สามมาแล้วแม่ปลูกข่ากี่กอก็คือโจทย์ถาม โจทย์บอกหมายเลขหนึ่งแม่ปลูกตะไคร้เอ๊มีกี่กอนะครับสิบสามกอถูกไหมครับบอกสองปลูกข่าน้อยกว่าตะไคร้กี่กอนะครับสี่กอ ประโยคสัญลักษณ์จะคิดอย่างไรนะครับเด็กๆไปวิเคราะห์ดูในส่วนที่สามมีคำค้นสำคัญอะไรให้เราทราบไหมครับ ไม่มีถูกไหมครับดังนั้นเราต้องไปดูคำสำคัญที่อยู่ในส่วนที่หนึ่งและส่วนที่สองนะครับของโครงสร้างของโจทย์ปัญหาปรากฏว่ามีคำว่าน้อยกว่า แม่ปลูกตะไคร้สิบสาม ระหว่างตะไคร้กับปลูกข่าเนาะแม่ปลูกข่าน้อยกว่าตะไคร้แล้วคำถามถามว่าแม่ปลูกข่า แปลว่าการปลูกข่าเนี่ย มันน้อยกว่าตะไคร้ดังนั้นวิธีการหาคำตอบข้อนี้จะทำให้มันเพิ่มขึ้นหรือทำให้มันลดลงดีครับ คำตอบคือต้องทำให้มันลดลงถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องคิดวิธีลบถูกไหมครับเพราะในความเป็นจริงข่าน้อยกว่าตะไคร้ดังนั้นเวลาหาคำตอบมาต้องได้คำตอบที่น้อยกว่าตะไคร้ที่มีอยู่แล้วสิบสาม นะ สร้างประโยคสัญลักษณ์ว่า สิบสาม ลบ สี่ เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมหรือเท่ากับเท่าไหร่อ้าวคราวนี้คิดลบทำอย่างไรนะครับ เอาเลขน้อยไว้ในใจคือเลขสี่นับต่อให้ถึงสิบสามถูกไหมครับอ่ะเอาสี่ไว้ในใจนับต่อให้ถึงสิบสาม สี่แล้ว ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม ได้คำตอบมาเท่าไหร่นะครับ ได้คำตอบมา เก้า ดังนั้น เก้า จึงเป็นคำตอบของข้อนี้นะครับ ตอบแม่ปลูกข่าเก้ากออย่าลืมนะครับ ย้ำหลายครั้งว่ามีช่องตอวตอบเมื่อไหร่ให้เขียนคำตอบด้วยเลขไทยเท่านั้นนะครับ ข้อสอง แก้โจทย์ปัญหา สองจุดหนึ่ง ตะกร้าใบแรกมีมังคุด สิบสาม ผล หลัง สิบสาม ผล ใส่เครื่องหมายขีดเป็นบอกหนึ่ง อย่าลืมเขียนเลขกำกับไว้ด้วยนะครับ ใบที่สองมีน้อยกว่าใบแรก ห้า ผล หลัง ห้า ผลใส่เครื่องหมายขีดเป็นบอกสอง ใบที่สองมีมังคุดกี่ผลในส่วนนี้คือโจทย์ถามเพราะมีคำว่ากี่นะครับ อย่าลืมนะครับ ในส่วนที่โจทย์ถามเขานำมาเขียนให้แล้วคือใบที่สองมีมังคุดกี่ผล โจทย์บอกหมายเลขหนึ่งตะกร้าใบแรกมีมังคุดกี่ผลนะครับ สิบสาม ผล โจทย์บอกสอง ใบที่สองมีน้อยกว่าใบแรกกี่ผลนะครับ ห้า ผล ประโยคสัญลักษณ์ข้อนี้จะคิดอย่างไรนะครับ เราจะไปวิเคราะห์ในส่วนที่สามนะครับ ก็คือสิ่งที่โจทย์ถามนั่นคือใบที่สองมีมังคุดกี่ผล เอ๊ะ คำค้นสำคัญไม่มีถูกไหมครับ คำที่จะบอกให้เราทราบว่าคิดบวกคิดลบไม่มีก็ต้องไปวิเคราะห์ในส่วนที่หนึ่งและส่วนที่สองถูกไหมครับ นั่นก็คือตะกร้าใบแรกมี สิบสาม ผล ใบที่สองมีน้อยกว่าใบแรก เอาละครับ มีคำมาที่บอกใบให้เราทราบนั่นคือคำว่าน้อยกว่า เห็นไหมครับ มีคำว่าน้อยกว่าใบแรก ดังนั้นตะกร้าสองใบ ใบแรกมี สิบสาม ใบที่สองน้อยกว่าคำตอบที่ได้จะต้องมากกว่า สิบสาม หรือน้อยกว่า สิบสาม นะครับ ถูกต้องนะครับ จะต้องน้อยกว่า สิบสาม ถูกไหมครับ เพราะใบแรกคือ สิบสาม แต่ใบที่สองน้อยกว่า ดังนั้นต้องน้อยกว่า สิบสาม เพราะฉะนั้นคิดวิธีลบ ถูกไหมครับ ตั้งประโยคสัญลักษณ์การลบว่า สิบสาม ลบ ห้า เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม หรือเท่ากับเท่าไหร่ วิธีลบคิดอย่างไรนะครับ เอาเลขน้อยไว้ในใจคือเลข ห้า นับต่อให้ถึง สิบสาม ห้า แล้ว หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม ตอบเท่าไหร่นะครับ ตอบแปด เป็นคำตอบที่ถูกต้อง ต่อไปข้อ สองจุดสอง ลุงมีส้มโอสิบหกผล หลังสิบหกผลใส่เครื่องหมายขีดเป็นบอกหนึ่งโจทย์บอกอย่างที่หนึ่งมาแล้วนะครับ มีฝรั่งมากกว่าส้มโอสี่ผล ใส่เครื่องหมายขีดเป็นบอกสอง ลุงมีฝรั่งกี่ผล เป็นส่วนที่สามคือหมายเลขสาม นี่คือโครงสร้างของโจทย์ปัญหาหนึ่ง สอง สาม ย้ำหลายรอบแล้วนะครับ ในส่วนที่สามเราทราบได้จากคำว่ากี่เพราะเป็นคำถามดังนั้นคำถามคือหมายเลขสามนะโจทย์ถามคือหมายเลขสามลุงมีฝรั่งกี่ผล โจทย์บอกหมายเลขหนึ่งลุงมีส้มโอกี่ผลนะครับสิบหกผล โจทย์บอกหมายเลขสองมีฝรั่งมากกว่าส้มโอกี่ผลนะครับสี่ผล ตามทันไหมครับเด็กๆอ่ะไป หาประโยคสัญลักษณ์โดยการวิเคราะห์โจทย์ปัญหานะครับ วิเคราะห์ส่วนที่สามก่อน ลุงมีฝรั่งกี่ผล มีคำสำคัญไหนที่จะบอกใบ้ให้เราทราบได้ไหมครับว่าคิดบวกหรือคิดลบ ไม่มีนะครับ อ่ะทีนี้เราไปวิเคราะห์ทั้งสองส่วนในสิ่งที่โจทย์บอก ลุงมีส้มโอสิบหกผล มีฝรั่งมากกว่าส้มโอ ส้มโอมีอยู่สิบหก ย้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ ฝรั่งเป็นยังไงนะครับ มากกว่าส้มโอ คำถามถามหาฝรั่งถูกไหมครับ ดังนั้นเมื่อฝรั่งมากกว่าส้มโอต้องคิดวิธี บวกหรือลบครับ บวกถูกไหมครับ เพราะถ้าคิดลบมันก็จะน้อยกว่าสิบหก เพราะนั้นต้องทำให้คำตอบได้มากกว่าสิบหก ดังนั้นประโยคสัญลักษณ์ข้อนี้คือ สิบหก บวก สี่ เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมหรือเท่ากับเท่าไหร่ อ้าวคิดบวกทำอย่างไรนะครับ เด็กๆ เอาเลขมากคือสิบหกนะครับ ไว้ในใจชูมือขึ้นมาอีกสี่ นับต่อจากสิบหกเป็น สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ เพราะฉะนั้นได้คำตอบเป็น ยี่สิบ นะ ตอบลุงมีฝรั่ง ยี่สิบ ผล ต่อไปครับ ข้อสามเขียนประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบ ข้อ สามจุดหนึ่ง ป้าซื้อบวบ สิบห้า ผล หลัง สิบห้า ผลใส่เครื่องหมาย ขีดไว้เป็นบอกหมายเลขหนึ่ง โจทย์บอกหมายเลขหนึ่ง ซื้อฟักทองน้อยกว่าบวบ เก้า ผล หลัง เก้า ผลใส่เครื่องหมายขีดเป็นโจทย์บอกหมายเลขสอง ป้าซื้อฟักทองกี่ผล เป็นส่วนที่สามเพราะมีคำว่ากี่ ดังนั้นกี่จึงเป็นสิ่งที่โจทย์ถามนะเห็นไหมครับว่า บอกหนึ่งบอกสองและก็โจทย์ถามเป็นสามนี่คือโครงสร้างของโจทย์ปัญหา ไม่มีให้เราเติมแล้วว่าโจทย์ถามโจทย์บอกเขียนอย่างไรไม่ต้องแล้วมาแบบสั้นขึ้นมาอีกนะครับลดขั้นตอนให้หาประโยคสัญลักษณ์เลยนะครับอ้าววิเคราะห์จากส่วนไหนครับ ส่วนที่สามมีคำสำคัญให้วิเคราะห์ไหมครับป้าซื้อฟักทองกี่ผล ไม่มีถูกไหมครับไปมีข้อความสำคัญอยู่ที่ส่วนที่สองคือคำว่าน้อยกว่า เห็นไหมครับมีคำว่าน้อยกว่า นะ เราลองวิเคราะห์ดูนะครับป้าซื้อบวบสิบห้า ซื้อฟักทองน้อยกว่าบวบมันมีซื้อสองอย่างคือฟักทองกับบวบแต่ฟักทองเนี่ยซื้อน้อยกว่าบวบ คำถามถามหาฟักทองถูกไหมครับดังนั้นคำตอบที่ได้มาจะ มากกว่าหรือน้อยกว่าสิบห้านะครับ คำตอบต้องน้อยกว่าสิบห้าถูกไหมครับเพราะฉะนั้นต้องคิดวิธีลบถูกไหมครับดังนั้นข้อนี้เขียนประโยคสัญลักษณ์การลบว่า สิบห้า ลบ เก้า เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมหรือเท่ากับเท่าไหร่ เลขลบเอาเลขอะไรไว้ในใจนะครับในการคิดหาคำตอบ เอาเก้าไว้ในใจนับต่อให้ถึงสิบ ห้า เก้าแล้ว สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ได้คำตอบมา เท่าไหร่นะครับหกถูกไหมครับเพราะฉะนั้นหกเป็นคำตอบของข้อนี้นะตอบป้าซื้อฟักทองหกผล ต่อไปข้อ สามจุดสอง ขุนปลูกกระเพราสามต้นหลังสามต้นใส่เครื่องหมายขีดเป็นบอกหมายเลขหนึ่งปลูกพริกมากกว่ากระเพราสิบสามต้นใส่เครื่องหมายขีดเป็นบอกสอง นะขุนปลูกพริกกี่ต้นเป็นโจทย์ถามเนื่องจากมีคำว่ากี่ จำแม่นๆนะครับนี่คือหลักในการหาโครงสร้างของโจทย์ปัญหานะครับไม่ต้องเขียนแยกออกมาแล้วนะครับเราก็แค่เขียนหมายเลขกำกับไว้ว่าส่วนที่หนึ่งส่วนที่สองและส่วนที่สามนะมีโครงสร้างอย่างไรนะครับประโยคสัญลักษณ์ข้อนี้จะวิเคราะห์จากส่วนไหนได้ก่อนส่วนที่สามมีคำสำคัญให้วิเคราะห์ไหมครับไม่มีนะครับขุนปลูกพริกกี่ต้นไม่มี คำสำคัญใดที่จะบอกให้เราทราบ คำสำคัญไปอยู่ส่วนที่สองคือคำว่ามากกว่าถูกไหมครับเอาเราก็ไปวิเคราะห์กันขุนปลูกกระเพราสามต้น ปลูกพริกมากกว่ากระเพรา พริกมากกว่ากระเพราย้ำอีกรอบหนึ่งนะครับคำถามถามหาพริกหรือถามหากระเพราครับถามหาพริกถูกไหมครับดังนั้นเมื่อพริกมากกว่ากระเพราคำตอบที่ได้จะมากกว่าสามหรือน้อยกว่าสามที่เป็นของกระเพราครับคำตอบคือต้องมากกว่าสามถูกไหมครับดังนั้นคิดวิธีบวกตั้งประโยคสัญลักษณ์การบวกว่าอย่างไรนะครับสามบวกสิบสามเท่ากับช่องสี่เหลี่ยมเอาเลขไหนเอาไว้ในใจนะครับการบวกเอาเลขมากไว้ในใจนั่นคือเอาสิบสามไว้ในใจชูมือขึ้นมาอีกสามนับต่อจากสิบสามเป็นสิบสี่ สิบห้า สิบหกดังนั้นคำตอบข้อนี้คือสิบหกนะครับตอบขุนปลูกพริกสิบหกต้นข้อ สามจุดสาม ใบบัวมีแตงกวาสิบเจ็ดผลหลังสิบเจ็ดผลใส่เครื่องหมายขีดเขียนเลขกำกับเป็นบอกหนึ่งมีแตงร้านมากกว่าแตงกวาสองผลหลังสองผลใส่เครื่องหมายขีดเขียนเลขกำกับเป็นบอกสองที่เหลือเป็นหมายเลขสามใบบัวมีแตงร้านกี่ผลเป็นสิ่งที่โจทย์ถามเนื่องจากมีคำว่ากี่จำให้แม่นๆนะครับเพราะในอนาคตกี่อาจจะไม่ได้อยู่ในส่วนนี้นะครับประโยคสัญลักษณ์ข้อนี้วิเคราะห์ส่วนที่สามได้ไหมครับโจทย์ถามใบบัวมีแตงร้านกี่ผลมีส่วนไหนที่บอกให้ทราบไม่มีถูกไหมครับแต่ส่วนที่บอกให้ทราบไปอยู่ในส่วนที่สองคือคำว่ามากกว่าถูกไหมครับคำว่ามากกว่าไปวิเคราะห์ดูว่ามากกว่าอย่างไรนะครับใบบัวมีแตงกวาสิบเจ็ดมีแตงร้านมากกว่าแตงกวาแตงร้านมากกว่าแตงกวาย้ำอีกรอบหนึ่งแตงร้านมากกว่าแตงกวาคำถามถามหาแตงร้านดังนั้นแตงร้านถ้าหาคำตอบมาได้จะน้อยกว่าสิบเจ็ดหรือมากกว่าสิบเจ็ดนะครับคำตอบคือมากกว่าสิบเจ็ดดังนั้นต้องคิดวิธีบวกถูกไหมครับข้อนี้สิบเจ็ดบวกสองเท่ากับช่องสี่เหลี่ยมเอาเลขอะไรไว้ในใจนะครับการบวกเอาสิบเจ็ดไว้ในใจนะชูมือขึ้นมาอีกสองอ่ะสิบเจ็ดแล้วสิบแปด สิบเก้าเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบสิบเก้าใบบัวมีแตงร้านสิบเก้าผล ข้อ สามจุดสี่ แก้วตามีถั่วฝักยาว สิบสอง กรัม หลัง สิบสอง กรัม ใส่เครื่องหมายขีดเป็นบอกหนึ่ง มีโหระพาน้อยกว่าถั่วฝักยาว ห้า กรัม หลัง ห้า กรัม ใส่เครื่องหมายขีดเป็นบอกสอง ที่เหลือคือหมายเลข สาม แก้วตามีโหระพากี่กรัมนะเป็นโจทย์ถามเพราะมีคำว่ากี่ เห็นไหมครับ มีคำว่ากี่คือสิ่งที่โจทย์ถาม ประโยคสัญลักษณ์วิเคราะห์ในสิ่งที่โจทย์ถาม แก้วตามีโหระพากี่กรัมบอกอะไรให้ทราบไหมครับ ไม่ได้บอกแต่ไปบอกให้ทราบในส่วนที่สองคือคำว่าน้อยกว่านะครับ น้อยกว่าไปวิเคราะห์ทั้งสองส่วนทั้งโจทย์บอกหนึ่งและบอกสองแก้วตามีถั่วฝักยาวสิบสองกรัมมีโหระพาน้อยกว่าถั่วฝักยาวย้ำอีกครั้งหนึ่งมีโหระพาน้อยกว่าถั่วฝักยาวคำถามถามหาอะไรนะครับโหระพาเมื่อโหระพาน้อยกว่าถั่วฝักยาวถั่วฝักยาวมีสิบสอง ดังนั้นคำตอบที่ได้มาจะต้องมากกว่าสิบสองหรือน้อยกว่าสิบสองนะครับ คำตอบคือน้อยกว่าสิบสองเพราะฉะนั้นต้องคิดวิธีลบถูกไหมครับเอามาสร้างประโยคสัญลักษณ์เป็นสิบสองลบห้าเท่ากับช่องสี่เหลี่ยม หรือเท่ากับเท่าไหร่เอาเวลาคิดเลขลบเอาเลขอะไรไว้ในใจนะครับ เอาเลขน้อยก็คือเลขห้าไว้ในใจนับต่อให้ถึงสิบสอง ห้าแล้ว หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ได้คำตอบมากี่นิ้วนะครับ คำตอบคือ เจ็ด นิ้วเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบเจ็ดแก้วตามีโหระพาเจ็ดกรัม ยากไหมครับเด็กๆอย่าลืมนะครับ หมั่นทบทวนอยู่บ่อยๆทบทวนอยู่สม่ำเสมอในการคิดหาคำตอบเรื่องของโจทย์ปัญหาทั้งการบวกและการลบนั้นเด็กๆต้องอ่านหนังสือด้วยนะครับและก็วิเคราะห์นะครับคำถามจากโจทย์ปัญหา ทำความเข้าใจนะครับกับโจทย์ปัญหานั้นแล้วเด็กๆถึงจะหาคำตอบนั้นออกมาได้อย่างถูกต้องนะครับแล้วพบกันใหม่กับแบบฝึกต่อไปสวัสดีครับ